สวัสดีครับพี่น้ามาพบมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
ทั้งวันนะคะโอ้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 
อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ เป็นงานผูกแขน ขนาดเพิ่นเฮ็ดเองเลยนะอีหยังก็มีแต่เพิ่นเฮ็ดเองนี่พี่น้องเอ้ยกับข้าวกับน้ำเพิ่นเตรียมเฮ็ดเองเบิด
งานผูกแขน
มีแต่เบามีแต่เฮ็ดอัน
พี่น้อง
ขนมจีนแค่นั้นแหละ
งานผูกแขนแต่ว่ามีผ้าโขกผ้ากวนฉันระบบเข้าใจเดี๋ยวนี้นั่นมันผูกแขนแนวไหน
มันเป็นประ ฉันก็บ่รู้คือกันเธอมันเป็นประเพณีบ้านเขาบ่ฮู้อะไรเมื่อวานใด
จักฉันบ่เคยเห็นดอก
ฮะ เมื่อวานอะไรจ้ะ
กูจะไปหูบอกกูว่ามันบ่แม่นงานผูกแขนแล้วงานวันเกิดแล้วนั่นนี่นั่น
กูก็บ่ฮู้ กูก็บ่เคยกูก็งงบักเอื้อโทรแชทมาบอกว่าอำมาลา
อืม
เจ้าอันแบบเล็กหรือแบบใหญ่พระขวัญอะไร อะไรเล็กอะไรใหญ่กว่า
อืม
เออโทรไปหาเขาเองเด้อเพิ่นก็มันก็เฟซให้แล้วกูก็งงแล้ว
เออ เออ
แล้วกูก็ถามว่าพระขวัญอะไรบ่าวเสือสั่งเขาว่า
เออฉันก็งงนะคะงานวันเกิด
บ่แม่นเขาสิเซอร์ไพรส์ฉันบ่สู
เขาว่าเสื้อผ้ามันบอก
มโนบ่ มโนบ่คะตื่นอีเฒ่าเฒ่าห้อมตายมึงควรตายเองเออไผสิมาเอาหัวปอดมึงหืม
ก็รู้แหละมื้อแลงก็ได้เห็นดอกฮู้ดอกค่ะจะบอกแล้วว่าดีใจหึ่มๆอยู่
ก็ไม่นะฉันก็ไม่ปรารถนาว่าเขาจะเออเซอร์ไพรส์เซอร์เพยอะไรฉัน
เฒ่าสมมุติว่าเด้อ
สำหรับฉันไม่มีคำว่าสมมุติ
เอาเป็นเรื่องจริงเลยใช่ไหม
เรื่องจริงยิ่งไปใหญ่
เอานี่ถ้าในเนี่ยสมมุติว่าเด้อ
เออสมมุติสมมุตินะคะพี่น้อง
สมมุติเด้อค่ะพี่น้องสมมุติว่าเขาอยากเจียดเขาเป็นผัวให้มึงแล้วมึงคิดอะไรเฮ้ย
แบบว่าเอาเล่นๆนะโอเคอยู่
เอา
กันเอาจริงจังนางไม่พร้อมนะคะไม่พร้อมค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันกลัวท้องนะคะ
<laughs>
<laughs> ฉันขี้ข้านเลี้ยงลูกคนเดียวเออฉันอยากโสดฉันอยากอยู่ไปวันๆคบได้แต่แบบว่าไม่ผูกมัดนะพี่น้องคบได้แต่บ่ผูกมัด
มึงว่าอีหลีหรือว่าอีหลี
เสื้อมาก็ยากไทยเดี๋ยวก็ต้องมาผูกมัดนะ
เออมึงจะมึง
กินมาเที่ยวทำเซอร์ทำจบสำหรับไม่เอาอ่ะ
เหรอมึงคิดว่าจังซั่นบ่
<laughs> แล้วมึงว่ายังไง
เออ เอา เอาเอาเอาแล้วสรุปแล้วมึงอยากเลิกไหม
ยังไม่กอดก็ไม่กอดยังเคยยังเคยบ่เคยกูสาบานเลย แบบว่าประมาณสองเทื่อกูเคยแบบนอนแล้วนอนใกล้มันแล้วแบบแกล้งมันเด้
เออ
แกล้งก็มันก็บ่บ่โอเคมันก็ประมาณนี้เด้นอนให้เราแล้วมันมีมื้อหนึ่งแล้วกูบ่ได้ตั้งใจนะกูละเมออันนั้นน่ะ
เออ เออ
แบบกูนอนเครื่องปกติไม่
ละเมออีหลีเป็นบ่ อืม
แล้ว ที่มึงมานอนนั่นแล้วเดี๋ยวกูออกมานั่งถามมึงอยู่ข้างนอกเลิกๆนั่น
<laughs> เออ
เออ
ที่มึงออกมาแล้วตะเลิกนะ
มันดึงผ้าห่มซากออกมานอกห้องกูบ่ฮู้
<laughs> เอา
เออ แล้วกูอะกูก็ตกใจเอากูก็นั่งเออเลยกูก็ลุกขึ้นมาแล้วกูก็มาออกมานั่งกับมึงเลยไอ้มึงว่ามึงแล้วมึงเอิ้นมันบ่ เอาเอาเอาไปเก็บหอยเลย
เออ
บอกเยอะเยอะดิ กูบ่โอเคนี่ นะ แต่ว่าดึงผ้าห่มไปนอนทางไหนผ้าห่มกูก็ไม่ให้มึงกันดิ
เราสิวิว่ามึงมีผ้าห่มอยู่บ่จัก
บ่ แนวนี้ก็มีกูว่า
<laughs>
โอ้ยตาย ก็ฮู้อยู่หมู่บ่มีผ้าห่ม
รับบ่ฮู้นำมึงเฮ้ย
คือแนวนี้มึงว่ามันคืออิหยังกว่า มึงอธิบายกูหน่อย
มึงจะฮู้บ่ละห้ามีหยัง มึงกดเสียงดังเราไปจมให้กูฟังแล้ว
แม่นบ่
เออ
ตอนใด
ไม่เจ้ามาเลยแหละถ้าลุกมาแล้วก็เก่าหัวยุ่งๆโว้ยนอนก็นอนบ่หลับแล้วว่ะกดกดพูดกดโพดแล้วว่ะ
แม่นบ่
เออ มึงต้อง
เพิ่นก็โกนคือกันกู
มึงต้องเนี่ย
กูอัดเสียงไว้อยู่
บ่มึงต้องรับความจริงตรงนี้ให้ได้เพราะว่ามึงกลอีหลีกูก็เคย
ก็ยอมรับกูยอมรับว่ากูโกนกูบ่ได้ปฏิเสธ
<laughs> พี่น้องทางน่ะนอนกลนกลนก็กลนแห้งแห้ง
ว่าอดีบ่
เออ
อดีนี่
ไอ้หลีอันนี้กูบ่ได้เข้าข้างบ่เชื่อกูได้ยินจากหูกูดี
เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้นะคะคนละเรื่องค่ะ
<laughs>
โอเค พี่น้องไม่ต้องมายัดเยียดความเป็นผัวให้ฉัน
ถ้าคนมันสินะมันก็ต้องรับได้เหมือนบ่
จ้า คนไม่อยากได้ฉันนะคะอยากเป็นผัวฉันต้องรับฉันได้ค่ะ อืม
<laughs>
สิ่งที่ฉันเป็น
ไม่ใช่จะให้ฉันตับให้เธออย่างเดียวสิ
ไม่ปฏิเสธไม่ โอ๊ยคนนอนกลนสิไปปั๊บโตในไรชู อยู่ๆก็กูเคยกลนมาแต่ก็อยู่ๆนอนมามื้อนึงก็ใส่กูเศร้ากลนโอ๊ย
<laughs> มันก็เป็นไปบ่ได้เป็นเถอะ
มาบีบคอให้ฉันตายเลยจ้า
แต่ว่านั่งก็บ่ได้กลนทุกมื้อดอกบางบางมื้อแบบนั่งไม่เมื่อยแบบนั้นก็สิกลนแฮงอีหลี นี่เคยนอนนำกันมาตลอด
ถ้าเมื่อยนะกลนแม่นบ่
อืม กลนกลนนั่งกลนแห้งเลยฉันก็ตีนถีบเอาค่ะ ฉันบ่ได้เอามือนะคะฉันเอาตีนเลยค่ะ
อืม
ถีบให้นั่งลงไปนอนอยู่ข้างล่างฉันก็ยังเคยเลยค่ะ <laughs> อยู่เตียงอยู่เตียงนางเอกนะคะเฮือนนางเอกค่ะนั่งคนแห้งถีบนั่งลงไปนอนอยู่ข้างเตียง เนี่ยหานี่เดี๋ยวสินั่งตื่นขึ้นมากูก็ลงนอนอยู่ใต้เตียงนั่งว่ะ <laughs> ทั้งกลนทั้งควง
คนนอนแซ่บๆน่ะนอนบ่รู้เรื่องอะไรเลยนะเฮ้ย
เออนางควงพร้อมได้ปะนี่บ่แบบบ่บ่บ่ได้แม่นนางควงหรอกคือนางพลิกคิงเลยนางพลิกแห้งแบบนี้มือนางก็สิไปแบบ บ่ได้ฮู้เรื่องหั่นน่ะ
ไปทั้งมือทั้งตีน
เออนางเป็นคนที่นอนแบบว่า นอนบ่เคียมอ่ะ เขาเอิ้นว่านอนบ่เคียมนอนบ่อะไร
ฉันไปนอนกับแม่กับแม่อีแม่น่ะด่าด่า
เออ
นอนน่ะกิ้งไปทั่วที่มา
เออ
แล้วว่าสิท่าพอดกูแล้วว่ะ
อีหลีแหละ เตียงเงินหกฟุตนางนอนผู้เดียวนางกิ้งเป็นหยุด โอ้ย ฉันยังว่าพอแล้วปะไปเก็บมะเขือไปแค่นี้ พอแล้วโหระพาน่ะหลายแล้ว ใส่น้ำตู้ยังก็เรียกพอแล้ว
ไปต่อไม่ได้นะคะ
ต้องได้ ต้องปรับตัวหากันได้
สิได้ผัวผัวพันวานอนเมียนอนกุ่น
<laughs> เดี๋ยวเมียเมียนอนกลน
มะเขืออายุมะเขือนี่
เอาเอาเอาคำมันงามเออเอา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 หนึ่งขึ้นเนี่ยเอาไปใส่เออ
มะเขือ ยำตุ้งเอาบ่
เออไปใส่ซ้ำตู้แล้วมะเขืออันนั้นมันบ่ค่อยงาม
มะเขือนี่นะมันแสบ
เออนั่นแหละมะเขือนี่แหละเอารถ พริกกับบริอึด ใครเคยกินยำโต้งมั่งคะ
อยู่ไทยมีบ่เฮ้ย
บ่มี
อันเป็นอาหารลาวบ่
เอออาหารลาว อาหารลาว
แซ่บไดพี่น้องแซ่บได
แซ่บ ไปเฮ็ดขายอยู่ไทยนั่นขายดีดี
มันใส่ผักใส่หยังอ่ะดิ
ใส่ผักใส่
คนไทยเขามักผักอยู่แล้ว
มะเขือนั่นเด้นะเก็บมันเบิดนี่ ใส่มะเขือมะเขือพวง แล้วก็มะเขือไอ้เปาะแล้วด้วยแล้วก็ ถั่วฝักยาวโหระพานั่นน่ะ นั่นไงข้ามไปยังน่ะ นั่นเออไปพอ โอเค
เอาอะไรอีก
พอไปเอาแข้งมัน เอามาแข้งมันนี่ พวกง่ายนึงนะเออ กำลังขึ้นเนาะ
แนวพ่อมีก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ย
เออมันมีในสวนนี่เด็ดๆพวกง่ายนึง
นี่ในสวน
พวกเทิงๆคือพวกง่ายนึงเด็ด
นางเป็นคนปลูกเอง
ปลูกเองก็ได้กินเอง
ปลูกเองกินเอง
ปลูกเองกินเองนักเลงพอ <laughs> เด้เฮ้ยเถอะตัวผู้ทัดไปนะ เออนั่นแหละ
โอ้ย พวก
ลายเติบไปเด้นี่นี่พวกนี่คือเอานี่
นี่เหรอ
เออ เธอบ่เห็น
มันอันนนอยู่
เอาเอา ไปใส่
ฉันปลูกหมักถั่วกับพญาเสือไอ้คุณ
ปลูกมาอีกแล้ว เฮ้ย ได้กินได้เอาให้หมด เราไม่ต้องไปซื้อเขา
เฮ้ยบวชบวชบริสีซื้อ
นี่มาแข้งต้นนี้ แข้งต้นนี้ลาย ถ้ามันแก่ไปหรือเปล่า
เออมันคือแก่แท้
มันแก่แล้วล่ะก็ โอ้ยมันแก่แล้ว
มันแก่กินได้ไหม
คือมันคืน
เหรอ
เบิดแล้วต้นน่ะ เบิดต้นนี้บ่
ต้นนั่นดิหมองปั๊มน้ำดิ
ไปไปเบิ่งต้นน่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าหมักกอกหมักแข้งใช่ไหม
มันบ่มีใครยังวะ
ต้นหมักแข้งมันมีแน่ ฮะ
ไปเบิ่งในหันแหละมันมีสำไรก็เอาซะนะ
ใครมีต้นหมักแข้งแน่
โอ้ยยามนี่นะมันอันนั้นหมดแล้ว
มันแก่เนาะ
เออเห็นว่ามันกำลังออกดอกเปลี่ยนสูตรใหม่ มันเป็นสูตร ต้นใช้มันก็แก่หมดแล้ว
ได้อยู่บ่ เลาะหาเก็บ
ใบมะกอกไง
ใบมะกอกไปใส่อีกแล้ว เออ เบิดแล้วแม่นบ่ต้นมะแข้งนะ ต้นมะแข้ง
เดี๋ยวอยู่ปั๊มน้ำไหม
นั่นดิใบมะกอกนะเอามา ยอดมันนะงามแท้ อีกระลาบ คนละพกละพามกินกระลงกระลาบ นั่นยอดผบ่เอา ยอดอ่อนผบ่เอา
เอามันจะได้กินอีกรอบต่อไปไม่ใช่กินบอก
โอ้ย เด็ดมันแล้วมันก็ขึ้นไหมยอดมันนะ โอ้ยเอาแท้บ่ เอาเฮ็ดมันเป็นจังซี่เนาะ
โลกพ้นน้ำลงมา
ไป ไปเก็บมาแขก หาเก็บผักกินกะลาบนะครับพี่น้องเอ้ย ปั๊มน้ำนะกูก็มันก็แก่แล้ว เบิ่งนี่ น่าจะมีแต่ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะมันก็ล้างเป็นเนาะเฮ้ย
ก็เล่มเอาเนาะ
เออเล่มเอาเล่มเอาก็ได้อยู่ เด้
มาใส่ร่วมกันนี่นะ
เออใส่รวมกันนั่นแหละ นี่
เก็บต้องกันที่มัน
เก็บไปเลย
ไฟนี่
โอ้ย จะเก็บมาแข้งกันพี่น้องนี่ มาแก้แล้วก็จะเอาดอกปู ป้ายมัน มันกำลังขึ้น อันนั้นมันแก้จนมันเสีย
เอาโลด
พอแล้ว เด้ เต็มกระตาเลย โอ้ยคันเด้ พอแล้วเฮ้ยปะ
มันไม่พอมันเนื้อเยอะแยะ
โอ้ยมึงเสียใจแต่มาแข้งนี่บ่
มันเป็น มันบริเฮ็ดแค่จานเดียวสองจาน
กูรู้แล้วแต่มันหลายอย่างผสมกันเด้ล่ะ บ่มาแข้งบ่ได้น้อยเด้นะ มันบ่มีให้เฮ็ดจั่งใดซะ แก้จนสิกินบ่ได้มันก็สิเอา
แตกเลยก็ต้องสแตก
เว้าบ่ม่วน ทั้งนั้นก็เฮ็ดนางข้าวปุ้น ทั้งเฮ็ดนางข้าวปุ้นทั้งแล่นเก็บเห็ดโอ้ย ม่วนขนาด <laughs> กะก็ออกแล้วกะนะ โอ้ย นอนเปิดมือคือจังนอนบ่อิ่ม
เชื่อว่าป้าจิตเจ็ดมานอนโพดนอนโพ
อืม
ไอ้กูไปปลุกลายเถื่อโอ้ย
มันคือบ่ปลุกกูคือ
สิปลุกมันยังมีแต่สั่งโลงมาไว้แล้ว
<laughs> อีปอบ มันคือว่าแนวนั้น แล้วมันคือบ่สร้างจัน
ขายเจ้าภาพ
ไปได้ ค้านคายเบิดแล้วนี่ พี่น้องคะมาเฮานี่เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยค่ะเด้อไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
รู้ได้ไงไม่ข้ามข่าวโฆษณา ยาวยาว
<chuckles>